Master Best Kung นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวเก่าที่ชื่อว่า Brown13 นะครับ นี่ เป็นตัวเก่าใน collabo อีวาเกเลียนนะครับ ก็มาดู skill แรกนะครับ skill แรกของมันก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากการโจมตีเดี่ยวเป็นโจมตีหมู่นะครับ skill สอง ยกเลิกอมตะสร้างความเสียหาย สามพันหกร้อย แล้วก็ห้ามใช้ทักษะ สี่ วินะครับ วันนี้เราก็จะเอา Brown13 มาเจอกับจระเข้แม็กกันนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณน้องอีวิลนะครับ ที่อุตส่าห์ตั้งทีมจระเข้แม็กให้เราได้ตีวันนี้ อ่า นี่คือของน้องเขานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตี พี วี พี กัน โอเค น้องเขาอ่าอยู่นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น Brown13 เรียบร้อย โอเคครับ ไปกันเลย ไปครับ กดคูณสอง auto ไป เอาละครับ โอ้จระเข้ปล่อยเร็วมากครับ ยังไม่เห็น skill ของ Brown13 ติดใส่จระเข้เลยนะครับ โอ้อ้าวติดแล้วครับ ติดแล้วครับ ตัวแรกติดแล้ว ขี่เป็นอาวุธช่วยก่อนนะครับ รู้สึกว่า Brown13 จะไม่ไหว โอเคครับ ยังมี skill ติดอยู่ครับ ยังติดอยู่ ยังติดอยู่ แต่รู้สึกว่า Brown13 ของเราจะไม่ไหวนะฮะ จระเข้ยืนกันเป็นหมู่เลย ไป ยิงกดขี่เป็นอาวุธช่วยตลอดครับ โอ้โห Brown13 เราไม่น่าจะไหวนะครับ โห ตายเรื่อยๆ เอาไงดีครับ เอาไงดี ไม่ไหวนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ไหว ขนาดกดขี่เป็นอาวุธช่วยนะครับเนี่ย ครับ ยิงขี่เป็นอาวุธช่วยครับ ไหวไหมไหวไหม Brown13 เราเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับ โอเคครับ กดน้ำแข็งครับ กดอมตะช่วยไปก่อน ไม่ไหวนะครับ โอ้โห น่าจะเกิดจากตัวเก่าด้วยนะครับ แล้วก็จระเข้มี ต่อต้านการแล่นะครับ อ่า ไม่ไหวจริงด้วย ตานี้ก็แพ้นะครับ เพราะว่า ตัวมันเก่าด้วย แล้วก็ Brown13 นี่มีแค่ต้านน้ำแข็งนะครับ ส่วนจระเข้มี มีแบบ เขาเรียกว่าไงนะ อ่า มีแบบห้ามแร่ผลิตแร่ช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวออกไปดูให้ อ่า ไม่ไหวจริงด้วย ไปก็สู้ถึงที่สุดนะครับ พายิงขี่เป็นอาวุธช่วยไปเรื่อยๆ ไม่มีวี่แววว่าจระเข้จะโดนขี่เป็นอาวุธตายเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆดูแล้วมันแหลกหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากโทรศัพท์ผมมัน เก่านิดๆ แพ้ครับ มาแล้วจระเข้ประชิดหน้าป้อมนะครับ โอเคครับ แพ้ อ่า โอเคก็ก็ตอนนี้น้องเขาอยู่ Master สองนะครับ ส่วนผมก็อยู่เพชรหนึ่ง อ่า เดี๋ยวไปดูให้นะครับว่าน้องเขา จระเข้มีอะไรบ้าง ก็จระเข้นะครับ skill หนึ่งของเขาก็คือเพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากการตีเดี่ยวเป็นตีหมู่นะครับ ส่วน skill สองของเขาก็ สร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังและยกเลิกอมตะสามวินะครับ แล้วก็ช่วงชิงแร่นะครับ ขัดขวางการผลิตแร่ธาตุก็ skill นี้ก็ทำให้ผู้มีความสามารถเนี่ยนะครับ ผลิต Ranger ช้าลงตามจำนวนศัตรูนะครับ ก็เกียร์น้องเขาใส่เกียร์เดียวกับผมเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าแพ้เขานะครับ ก็ เนื่องจากตัวเก่าด้วยของผมก็มีแค่ อันนี้ไว้ใช้แก้ลำนำเย้ายวนนะครับ แล้วก็แก้พายุน้ำแข็งแค่นั้น ก็วันนี้ถ้าเพื่อนๆดูถูกใจยังไงก็กดติดตามให้ผมด้วย เพราะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาดูก็ รอดูคลิปต่อไปในวัน น่าจะเป็นวันจันทร์ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ก็รอดูได้เลย ขอบคุณมากครับ